ที่เด็กมาก็ไม่แต่ทำว่าไง
หอส่งสัญญาณ
ไม่ใช่เสียงขาวเลย
เวลา ห้าทุ่ม 43 นาที
เมื่อไหร่จะส่งได้สักทีเนี่ยนั่งมาชั่วโมงนึงแล้วนะ
โอ้ยเสร็จกันยัง
ยัง
ยัง
นะเจอเอกสารไหม
ยัง
อ่า
เจออะไรมั่งไหม
ไม่เจออะไรเลยพี่ไร้ประโยชน์มาก
อ่ะ บอยเอางี้รอบสุดท้ายถ้ามันเปิดไม่ติดหรือส่งสัญญาณให้ใครช่วยไม่ได้ทุบทิ้งไปเลย
อ่า3 2 1
โอเค
มันเข้าหน้ากู
ไปแล้วเหี้ย
โอ้โห
ไปแล้ว
มัน นั่งมาเป็นชั่วโมงไม่ได้อะไรเลยสรุปอะคือแบบไม่ได้อะไรเลยจริงๆอะ
เปล่าประโยชน์มาก
คือเอกสารเห็นเอกสารที่วางอยู่ว่ามันไม่ใช่เอกสารสำหรับแบบมันเป็นเอกสารที่อะไรก็ไม่รู้อะ
โอเค
นะพี่นัท
อ่านข่าวอ่ะเข้าใจไหม
เอ้ยเดี๋ยวลืมไอ้ก้าวมันเรียกนี่หว่าอ่ะว่าไง
อ้าวลงมาละ
ใช่ลงมาแล้วไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลยทำอะไรไม่ได้เลย
เออคืออย่างนี้พวกเราสามคนไปเจอท่อระบายน้ำ
ใช่
เออ
ตรงนู้นเลย
เราไปสำรวจไหม
ไปดิไป
เออไป
ไปไปไป
แป๊บนึงนะขอหยิบอาหารก่อน
ท่อระบายน้ำอย่างนั้นเหรอ
หิว
แต่ว่า
โดน
กระเป๋าที่ได้มานี่ก็ใช้ดีเหมือนกันนะ
ว่าหมดแรงไหมเนี่ย เมื่อกี้ใครได้ยินเสียงปืนไหม
ใช่ ได้ยินเหมือนกัน
ไม่
ได้ยินได้ยิน
ผมไม่ได้
เฮ้ยถือปืนไว้ก่อนทุกคนระวังไว้ก่อนเผื่อมีโจรเหมือนตอนรอบที่แล้วอ่ะ
โอเค
นั่นไง
เฮ้ยใครอะ
เฮ้ย
ใครอ่ะเฮ้ยข้างหลังซอมบี้คุณระวังก่อนคุณ
คุณเดี๋ยวโอ๊ยอย่าเพิ่งจ่อปืนใส่อย่าเพิ่ง
โอเค
เฮ้ย
โอเคคุณอย่าเพิ่งถือปืน
เอานัสรุเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยเพียบเลยเพียบเลย
โอเค
คุณเอาปืนเก็บก่อนก็ได้ใจเย็นค่อยๆคุยกันผมเป็นผู้รอดชีวิตนี่แหละพวกผมเป็นผู้รอดชีวิตจากปรสิตนี่แหละครับ
เจอ
อ๋อแล้วพวกเธอชื่ออะไรกันเนี่ย
ชื่อดีมแล้วก็ผองเพื่อนนี่แหละครับ
เออ
แล้วดิฟ
เฮ้ยมึงมาอะไรโหหน้าเขากูเนี่ย ไอ้เก้ามึงระวัง
จังหวะจริงๆมันเยอะจังว่ะ
คุณเป็นทหารเหรอครับ
อ่าใช่ค่ะ
โอ้เท่จังเลย
คือฉันมาตามหาน้องสาวนะ
น้องสาว
ไม่ทราบว่าหน้าตาเป็นไงเหรอครับ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรมากกว่า
น้องสาวชื่อออมสินอ่ะ
อ๋อ
เอ๊ะเอ๊ะ
ออมสิน
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ที่ตัวเล็กๆใช่ไหมครับตัวเล็ก
เอ๊ะ
ผม
ใช่ค่ะ
ๆผมยาวๆ
ไฟผมสีฟ้าฟ้าฟ้าแดงป่ะไฟผมสีฟ้าแดงป่ะ
เอามาครับ
ใช่ใช่ใช่
เออใช่ที่ออมสินบอกไงที่มีพี่สาวเป็นในเนี่ยเป็นทหารน่ะ
เออว่ะ
ใช่ใช่
ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อออมสิน
อืม หมายถึงพี่สาวอะครับหมายถึงคุณนะครับ
ไม่ถึงคุณนะคุณชื่ออะไรครับผมรู้แล้วน้องสาวอ๋อชื่อแตมอ๋อโอเคครับ
ชื่อแตมค่ะ
ใช่เลย
น่ารักนะเนี่ย
โอ้โหห่างกันเราตั้ง5 ปีเลยนะนั่นน่ะ
น่าดูเลยเราอ่ะ
ห่างกันเราตั้ง5 ปีนะมึงชอบคนที่อายุเยอะกว่าใช่ไหมเอาเลยเพื่อนเอาไป
บ้ามีแล้วไม่เอาหรอก
แต่ระวังนั่นน่ะเขาถือปืนแล้วน่ะนั่นน่ะ เขาดุนะบอกให้
เออเออเอองั้นคำสบิดาเอาไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นมันขอบคุณ คือคุณแตมจะรอพวกผมที่นี่ไหมพวกผมจะไปท่อระบายน้ำกันนะหรือว่าคุณจะไปด้วยกันก็ได้นะแล้วเดี๋ยวเราไปที่กบดานพร้อมกันถูกไหมครับ
อืมไปกับพวกคุณก็ได้นะ
โอเคครับได้เก้านำเลยเพื่อนเพราะกูไม่รู้ท่อระบาย
โอเค
สบายแล้ว
น้ำอยู่ไหน
เออดิมเวลากินน้ำหมดอ่ะเก็บขวดไปด้วยนะแล้วไปตักน้ำเดี๋ยวเอาไปกอง
สบายแล้ว
โอเคได้ตรงไหนอ่ะนี่เหรอ
แล้วแล้ว
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเยอะเยอะเยอะ creeper ข้างหลัง creeper หลัง
เฮ้ยลื่นลื่นลื่นเฮ้ยเฮ้ย ไอพี่ขอโทษพี่ลื่น
ติดอีกข้างล่างเป็นไงพี่
สบายดี
โอเคดีไหม
รีบลงมาเลย
เลย
โอเคไม่เป็นไรงั้นไม่ลงแล้วกัน
ลงมา
เลย
มึงจะได้เจอของดีเออระวังระวังระวังอย่ายิงโดนกันนะ โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างหน้าอะไรอ่ะพี่จัง โอ้ย
ว่าแต่คุณแต่
โอ้ โอ้ shit เอ้า
อ้า
ยิงดิ
ยิงดิ
ผมตกใจพี่
อ่ะ
เอาเป็นว่าให้คนมีไฟนำดีกว่านะ
อ่ะกูนำให้
ด้วยอันนี้พวกหนึ่ง
ไปนำไปเลย
ไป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 มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยทุกคนหลบดิอย่าโดนเดี๋ยวก็ตายกันหรอก โอเค
ลบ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 
โอ้กระสุนหมดเอาแมน
ระวัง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 
โอเค
คุณเต็มไหวนะ
แต้ม
ไหวไหวไหว
โอเคไป
โอเค
ข้างหน้าอย่าไปโอ้ข้างหน้าข้างหน้ามี
เยอะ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 
ลองยิงโดนกันเองลองยิงโดนเอง
ไว้ ระวังระวังด้วยระวังด้วยเราไม่มีชุดเกราะไอ้วิ่งข้างหลัง
โอ้ยยุบปจับมันจับใจหลาใจปลาไหลอ่ะ
มันระเบิดแล้วโอเค ซอยนี้ไม่มี
โอเค
ซอยนู้นนะ
ฮะฮะซอย
ซอยนู้นก็ไม่มี
มันเรียกว่าอะไรนะพี่
เออมันจะได้เข้าใจไงเราเหลือ
น้
ซอยข้างหน้ามันต้องเลี้ยวขวาไปอะเห็นอยู่อะ เอาไงดี
ก็
เดี๋ยว
ไป
ฉันนำเองก็ได้นะ
อ่ะ
ำอ๋ออ๋อโอเคครับ
ครับ เขาแย่งบทกูไปแล้ว
แข็งแกร่งอะไรขนาดนี้
เก่งเก่งโคโนพาวเวอร์
ใช่หรอ
เขาแย่งบทกูไปแล้วอะ
ว่า ประสบการณ์
กูว่ารอบหน้ากูว่ากูคงไม่ได้แบบนี้แล้วแหละดูจากทรงละ
อย่างนั้น
วาย
โอ้
ไปลุยยิง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไรกูยังไม่นำกันเรากูก็หลบอะครับ
มันอันตรายคุณฝากดูแลน้องสาวฉันด้วยนะ แล้วก็ฝากของนี่ให้น้องสาวฉันด้วย
อ๋อครับแล้วเอ้าคุณ เฮ้ยเดี๋ยว คุณ ชิบหายแล้วไปเอ้าไปไหนกัน เอาชิบหายแล้วทิ้งกูกันหมดโอ้โหรักกูกันจริงๆหายแล้ว หายแล้วข้างหน้าปรสิตอีก ปีแตกเฮ้ยมัน เดี๋ยว โอ้ยตายแล้วชิบหายแล้วเอาไงดีว่าโอ้โห ชิบหายแล้ว ไอ้อาจจะมากะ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 กกูเกือบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้ยเขา มันจะใช่กูเกือบโอ้ย
เร็วเข้า
รีมารีมาเร็วรีมาเร็ว
เออทุกคนปลอดภัยดีนะทุกคนปลอดภัยดีนะ
กูเกือบตาย
ปลอดภัยดีปลอดภัยดี
โอ้
ไม่มีบาดแผลอะไร ทุกคนอยู่
โอเค
สุขดี ทุกคนปลอดภัยเราปลอดภัยแล้วทุกคน
เนี่ย
รีบเร็วรีบเร็ว
ขอน้ำขอแห้ง ขอน้ำด่วน
แล้วทุกคนน้ำครับบริการ
นี่นี่นี่ น็อตไอ้
น้ำน้ำ
Yo what's up
เป็นไงเพื่อนเพื่อนเป็นไงบ้างวะเพื่อน
มึงยังจะเรียกกูเพื่อนอีกเหรอมึงทิ้งกูเนี่ยฮะหาเอ้ย
Yo เป็นไงบ้าง
พวกมึงนี่นะดีกันจริง ๆ ทิ้งกูเนี่ยกูเกือบตายเนี่ย ดีจริง
เราก็เอาชีวิตตัวเองก็รอด
เอาชีวิตไอ้รอด
แต่เอาจริง
เฮ้ย
ตอนเนี้ยกลับก่อนไหม
เดี๋ยวกูมีเรื่องจะบอก
ว่า
คือกูช่วยเต็มที่แล้ว คุณแตมตายแล้ว
อย่าเพิ่งหมายความอย่างนั้นจ้ะไม่ใช่ชีวิตใช่ปะ
คุณแตมตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
เจอแป๊บเดียวตายแล้วเหรอ
ใช่ พี่เขยมึงตายแล้ว
กี่นาทีเอง
แล้วเขาฝากนี่ไว้
ตาย
คืออะไร
คือ กูพูดได้เลยกูช่วยเต็มที่แล้ว แต่ช่วยไม่ทันจริงๆเขาไม่ฟังกูเลย
กูก็ช่วยเต็มที่แล้วเหมือนกัน
ช่วยเต็มที่ เต็มที่ เต็มที่
ใช่ใช่กูช่วยพวกมึงเต็มที่แล้วแม่งมาตรงนู้นเต็มเลยกูไปละ
ไปดิไปทุกคนรีบไปที่กบดานกัน
วิ่งดิ
หายแล้วเอาไงดีวะ
เอ้ย
มาแล้ว
เออวินซอส
ไปพี่ทีมเอาตอนระบายน้ำพี่
อะไรจะมึงจะไปอุดทำไม
ไม่อดไม่อดมันก็ขึ้นมาดิพี่
งั้นมึงรีบเลยนะมึงระวังตัวด้วยนะ
ขอเวลาครึ่งชั่วโมงจะกลับไป
ไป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 
กูมึงว่ามึงคงเหลือแต่กระดูกนั่นแหละไปดีกว่า
พวกเราไปก่อนพวกเราไปก่อนโอ้แม่งเอ้ยกูเกือบตายเมื่อกี้กูโดดแบบจุ๊บแบบ
เป็นไรอะ
ผมโดนกัดอีกแล้ว
ที่เดิมเหรอ
ที่เดิมเลยพี่ซ้ำที่เดิมเลย
โอเคงั้นรีบไปก่อนรีบไปก่อนไปเร็วๆๆไปหาหมอไปไปไป
เออ
โคตรเหนื่อยเลยว่ะคือเมื่อกี้กูเกือบตายจริงๆนะกูเกือบตามคุณแตมไปแล้วอ่ะ
ดีแล้วที่พี่รอดมาได้
ทิ้งกูทำไมถามแค่นั้นทิ้งกูทำไม
ต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดพี่ ผมก็เจอเหมือนกันพี่ผมก็โดนกัดเลย
แต่คุณเต็มดื้อมากกูไม่ฟังเลยอ่ะ
ดื้อเหมือนน้องมันเลย
มันแต่นั้นชีวิตเลยนะเว้ยเพื่อนกูแบบ เป็นกูกูแบบสลดใจแทนอ่ะคุณสกายเปิดประตูเลยครับคุณสกาย
สกายครับหมอ
โอ้โหโอ้
โดนกัด
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
มีน้ำน้ำน้
น้ำน้ำ
นอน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 
ครับ คุณสกาย
ผมโดน
นัดบาดเจ็บพานัดไปห้องรับ
อีกแล้วเหรอตามมาเร็วครับผมผมไม่ได้ตั้งใจหมอ
บอย
เออ
กูไม่กล้าเล่าว่ะ
งั้นมึงเอาขวดน้ำมาให้กูก่อนเดี๋ยวกูไปเติมน้ำก่อนให้คุณสกาย รอกูอยู่นี้นะถ้ามึงไม่โอเคถ้ามึงไม่พร้อมจะคุยกับออมสิน
ให้กูไปก่อนเลยไหม
อ่ะแล้วแต่มึงงั้นเอาขวดน้ำมึงมาก่อนเอามาก่อน
เอาโอเคอ่ะ เดี๋ยวบอย
พูดว่าไม่ไหนเลยไหนไม่
สู้ๆเพื่อนถ้ายังไงถ้าไม่พร้อมก็รอกูเดี๋ยวกูรีบกลับมา
ไม่ พี่ขอคุยกับออมสินแป๊บหนึ่งได้ไหม
โอเคโอเค
โอเค
อะไรอ่ะพี่
คือ เนี่ย คือ พี่สาวของออมสินอะฝากมาให้
แล้วพี่หนูอยู่ไหนอ่ะ
คือ คือเขาไม่ฟังพี่อ่ะ คือแล้วเขาก็โดนปรสิต กินไปแล้ว
หมายความว่าไงอะพี่ดิม
พี่พูดไม่ถูกว่ะคือแบบ เดี๋ยวพี่มา พี่ทำตัวไม่ถูกจริงๆเดี๋ยวพี่มา
มาแล้วเพื่อน
เพื่อนกูเลยกูพูดไม่ถูกจริงๆกูโลกมากเลยคือแบบกูไม่เคยโลกขนาดนี้มาก่อนเลย
มา ค่อยๆเพื่อนค่อยๆเพื่อนใจเย็นค่อยๆพูด
โอเค พี่จะเล่าอีกรอบนะคือว่าตอนนั้นน่ะคือพี่ไปทำสัญญาณวิทยุให้แบบขอความช่วยเหลือแต่มันทำอะไรไม่ได้และทีนี้พี่สวนทางกับพี่สาวของออมสิน และทีนี้ก็คือไปเราทั้งหมดอะลงไปท่อระบายน้ำด้วยกัน แล้วทีนี้ก็คือว่าไปเจอปรสิตตัวใหญ่มาก แล้วทีนี้คือพวกพี่กำลังจะเข้าไปยิงมันแล้วแต่พี่ของออมสินนะก็คือพี่แตมเนี่ยแหละ คือเขาห้ามพวกเราไว้แล้วเขาก็เสียสละที่จะยอมไม่นี่เองแล้วเขาก็ฝากหมีตัวนั้นมาให้ออมสินนี่แหละ
ก็ตามนั้น ฮะ
พี่โกหกใช่ไหมอ่ะ
ไม่โกหกพี่พูดเรื่องจริง เป็นทหาร ใช่ไม่ใช่แตมด้วยแต่เขาตั้งใจจะมาหาออมสินนี่แหละ แต่ก็ไม่ได้มาเจอสักทีก็นั่นแหละ
ทำไมพี่ไม่ช่วยอ่ะ
พี่ช่วยแล้วแต่มันไม่ได้มันช่วยไม่ได้แล้วอ่ะ คือแบบ เขาโดนกัดก่อนอ่ะ
วินแป๊บวินแป๊บ
ออมสินรู้เรื่องแล้ว
ออมสิน
ทำไมอ่ะทำไมพี่ไม่ช่วยอ่ะ
คือพี่ช่วยแล้วเว้ยแล้วคือแบบ มันไม่ทันแล้วอ่ะสายไปแล้วอ่ะ คือ พี่ขอโทษแล้วกันคือแบบ มันไม่ทันแล้วอ่ะ
ให้น้องเขาอยู่คนหนึ่งไปฟัง มา
น้อยก็ได้พี่
โอเค
ฝากออมสินด้วยนะ
<laughs>
สีดำของน้อง
ดูตู้เย็นก็ไม่ได้
เข้าใจครับพี่
ดูโทรทัศน์อ่ะ
พี่ทุกคน
เป็นไงบ้างพี่
เออดูโทรทัศน์อะ
แบบไม่โอเคมาก
สงสารเลยเอาจริง
แบบ ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอ่ะ ทำงี้ได้อ่ะ แล้วคือ
ผมด้วยนะพี่
มันไม่หรอก คือมัน
ไม่ใช่พวกผมเออ
ไม่หรอกมันไม่ผิดหรอกเว้ยคือแบบ เว้ยไม่ผิดหรอกแต่แบบ
มันไม่มีกางเกง
ยังไงอะมันอุบัติเหตุแหละ คือเขาก็ เป็นทหารแล้วเนาะแต่เขาก็ไม่ฟังเราเขาก็ นั่นแหละ
เขาน่าจะหนีด้วยได้ตัวนี้ก็สู้ไม่ได้
แต่เขาคงเสียสละแหละถ้าเกิดหนีกันหมดเราคงตายกันหมด
อะไรนะ
ผมเกลียดตัวเองชิบหาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ให้ตังค์ซื้อค่ะ
ผ่านแล้ว
เกลียดตัวเองที่ยังแข็งแกร่งไม่พอ
พูดเท่าไหร่
แล้วถ้ามีคนตายอีกอ่ะ
รองเท้า
มาแล้วพี่ ไปดักฟ้าผมดักฟ้าผม
มันแห้ง
ตอนนี้มาอยู่ไหนอะ ไม่
แม่ซื้อไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ซัก
ไม่กับคุณสกายฝากไป ออกออมสินหน่อยได้ไหมครับ
พรุ่งนี้ พอวันหัดแม่หยุดแล้วหัดศุกร์
ใช่
เสาร์อาทิตย์
คือพี่สาวของออมสินนะชื่อแตมคือเขาเป็นทหารแล้วทีเนี้ยเขาตั้งใจจะมาหา
มันจะแห้งไหม
ที่มาหาเราที่นี่นี่แหละแต่ประเด็นคือว่า ผมพาเขาไปที่ท่อระบายน้ำแล้วเขาก็โดนปรสิตกินเข้าไปเขาเสียสละ ใช่ แล้วเขาก็ฝากตุ๊กตาไว้ให้ นั่นแหละก็ฝาก ออมสินหน่อยละกันเนาะเพราะว่าความรู้สึกน่าจะแบบเสียไปมากว่าไงเพื่อน
วินมาแล้ว
ออมสินตอนนี้นั่งทำใจ แต่ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ว่าไง
วัดเนาะ
ซอสมัน
สีเขียวไอ้พวกนี้
เอ้า
เวลาใส่นอนใส่ตัวนี้ลูกเป็นพวกนี้ เสื้อนี่เสื้อ